ไป
กวยข้ามสีหายครับ
ดันไป ควัน
เอางานก็ไปได้ครับ
กับบ่มีปัญหานะครับบ่มีปัญหานะ นุ่ม ก้มมากหน่อยสำไหนเบิ่งน้ำกันไป นะบายใจ
รอเวลาครับ
นครหนองไห้จงโชคดี
นครหนองไห้ครับ
3 2 1ไป ไปลูกป้า
ลุ้นกันนะครับ
วันนี้มีนางนิดๆนะครับ
กับเบียดตอนนี้กับ35นะครับ เริ่มเบียด เริ่มโยก การวางหางเริ่ม
เรียบร้อยครับรอเวลาครับ นครหนองไฮ
ซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
เก่งเจริญครับ เก่งเจริญครับ
3 2 1ไป วาย เงียบโยเอ้ยบ่ไหวละลูกเอ้ย
ลมไปแล้วก็ล่ำดาบครับ ตึงตึงแล้ว
ตึงตึงแล้ว
ป้อนไปเลยนะครับ
ออกลมไปแล้วก็ล่ำดาบพันละพันเลยครับ รอเวลาครับควันมา
35คุณทำได้ไหมกุ้งเจริญทรัพย์ขอที่มันจงโชคดี
กุ้งเจริญทรัพย์ครับ
3 2 1ไป
ว่ามันคือบ่หมุนละนาย
นะ
กับเรื่องไฟออกจากฐานแอลแข็งๆนะครับ นะ
ไปได้วะครับ
แบบใดบ่ฮู้ รอ เบิ่งรอติดตาม
ไฟออกบ่เหมือนครับ
ผลข้อเกิดโย
รอเวลาครับ
รูปลักษณ์แบบไหนรอ
รุ่งเจริญทรัพย์
3 2 1ไป
เจ็บจ่อยครับ
ไปลูกไป
เบาไปลูกเบาไปเบาไปเบาไป
ไปได้ไปได้
ไปได้ครับ
331ทำได้ไหม
ที่เรียกเลยครับเจ็บจ่อยครับ
กับการเดินทางที่ว่าเยี่ยมมาก ไปได้บินสูง
บินสูงก็ชูบัง ผู้ใดคืออ่องห้องโอ้ยแห้งเลย
ในตำแหน่งที่งาม
รอเวลาครับ
การลงใกล้ๆได้หลายๆทีมงานขี้ควายงาม ยันประเทศไทยขอให้ทีมงานจง โชคดี
ยันประเทศไทยครับ
3 2 1ไป
โอ้ยลมกับพี่เลย ไปทางปีเลยน้องเอ้ยพี่ตึงตึงแล้วล่มล่ำไหล
ยิงยาว ผ่านแล้วผ่านเลยครับยันประเทศไทยครับ
กับผ่านแนวผ่านเลยนะครับ ทางทีมงาน สู่แล้วสู่บ่ไหวนะครับขอโทษขออภัยพี่น้อง แฟนพันไลทุกท่านนะครับเด้อคำเถาเด้อ
รอเวลาครับ
ยกมืออีกรอบกันนะเธอ3 2 1ไป
ไทยสีทองครับ
ไปลูกมา
ไปไปลูกไป ไปไปลูกไปไปไปลูกไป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 ลูกไป ไป
ที่รี่เลยครับ
ไป ไปลูกไป
การเดินทางถือว่าดี
เดินทางถือว่าดี เลยนะครับ
มากหน่อยสักใดโปรดติดตาม
ความสุขจงมีแก่เจ้า
ไปได้ครับก็จังหวะแรกมันออกนิ่ม
40 80 40 90นะแต่ช่างบอกเปิดเด้อ แล้วแต่พี่ตะดองสิคุยกันนะครับ
ขอยาวๆจังหน่อยนะ
80 85 90นั่นคือพี่น้อง
50 คะแนน ผ่านไป
รอเวลาครับไผ่สีทอง
สามเท่าอมตะ บุญพลาขอให้จงโชคดี
บุญพลาครับ
3 2 1ไป
ข้าง35 70นะครับ
ไปลูกไป
ที่นี่เลย
ที่รี่เลยครับบุญพลาครับ
การเดินทางเยี่ยมมาก
กลางทางดีมากๆเลยครับ
จังหวัดสุดท้ายนะครับจึกจักนะครับ จังหวัดสุดท้ายจึกจักเด้อ
เป็นเกลียวนะครับ
จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวหน่อยนะครับ
เป็นดอกหรือเป็นผล รอฟังการบรรยายจากกะทิน้องกระทะ
โน้มโต
ไหลครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับรอเวลาครับบุญพลา
ใกล้ได้หลายๆขอทีมงาน ข้าวผาแดงจงโชคดี
ข้าวผาแดงครับ
3 2 1 ไป ไปลูกไป ดันไปยายุทธพ่อจ๋าแม่จ๋า
ไปดี
ไปได้ครับยอดไปได้นะครับ แต่ว่าแล้วมันเป็นอ่อน
จักสิพอทางไหนหมุน ล่างไปลูก
ล่างไปลูกล่างไป
ล่างงาม
ช่าง30 70
หัวไฟแย้ม แยบแยบ
รอเวลาครับ
แยบแยบ
ลงใกล้ๆได้หลายๆ
วุฒิชัยเบิกฟ้าครับ
40 90
วุฒิชัยเบิกฟ้า
เข้ามาแล้วปิดไมค์ผมด้วยนะครับ
จงโชคดี
3 2 1 ไป ไปลูกไป
ดันไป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 
บาดลำตัว ที่รี่เลย
งาม
ที่เรียกเลยครับ
กับการเดินทางเนียบมากๆ
สุดยอดของลำตัวครับวุฒิชัยเบิกฟ้า ล่างไป
ล่างป้า
เบียนออกอยู่ดอก
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ไฟเปิดแล้วครับ รอเวลาครับวุฒิชัยเบิกฟ้า
เงิน หนุ่มกทม จงโชคดี
หนุ่มกทมครับ
3 2 1 ไป แบบไหน
โอ้ มาแห้งครับแต่เพื่อนเลย อ่ะ
ไปได้ครับ
ก็ไม่ออกจากฐานลมเด้อหมอเด้อ
ออกลมหน่อยนึงครับ
นะ องศานะครับ
มีปัญหาโจกันไปลูกโจกันไป
กับรุ่นองศา
อ่ะข้อเบนออกทางนี้ด้วย
เดินไป เดินไปลูกไป อะไร40ตรงไหนครับ อะไร40
ออกโต ลมๆนะครับ
เชื่อผมนี่ตัวยานว่าไม่ผมต้องสองมือเลย
ยิน
รอเวลาครับ
แอดเทวดาช่างบ่เปิดนะครับ
แอดเทวดาครับ
เลขที่พี่น้องคุยกันนั้น จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกป้า
ดันไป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 
การเดินทางทิศทางดี
ที่เรียกเลยครับแอดเทวดา
นะได้มากเลยสำใดโปรด ติดตาม
ข้อดีครับมื้อนี้
ข้อสู่ข้อโจ้
กับรูปลักษณ์แบบนี้เป็นบั้งไฟที่ ลงบอกไกลจากที่จากน้องแน่นอนนะครับ
ข้อดีแห้งครับมื้อนี้ครับแอดเทวดาครับ
ที่ ดันออกด้านขวาที่ท่าน
มันบ่ไปไก่ตะเว้นปานใดมันก็พอเบิ่งได้อยู่ดอก
ครับรอเวลาครับแอดเทวดา
เริ่มวางหาง
กับทีมงานของ
โอเคครับ
โกแก่
มันทุกเม็ด
สูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆ โกแก่เป็นผู้สร้างสรรค์ขอที่แม่นจงโชคดี
3 2 1ไป
ห่วย มันคือมาไว้ก่อนกำหนดเลยเครื่องบินนั่น
ตึงตึงแล้ว
เครื่องบินมันก็มาไว้ก่อนกำหนดป่ะ
มากับคนละหมองอยู่ดอก
ลำดาบครับ
ไป บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นอภัย กับการที่นั่นกะ นะตามที่เห็นนะครับพี่น้องแฟนพระไรพี่น้องแฟนพันยังกับตามที่ท่านมองเห็นเช่นกัน กับการสปีดโตและกับไปลำดาบในจังหวัดสุดท้าย อ่ะลุ้นกันท่าน หาหมองรับหมองนอน
รอเวลาครับตัวแก่
จะต้องเบาวิวนะครับ413คะแนนเป็นที่ตั้ง
ตา 1000% ครับ
ตา 1000% ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปป้า
ไปลูกไป
ยังไว้ลูกยังไว้
ดันไป ดันไป
ที่เรียกเลยครับตา 1000%
ไป เบิ่งกัน ต่อเด้อต่อเด้อ
ล่างออกล่างออก
การเดินทางดีเยี่ยม
ต่อเด้อต่อเด้ออย่าไปเกียดเด้อ
40ยังบ่ได้เวลา45
เป็นออกวัน อ๋อ
50ตีลังกาแล้ว
รอเวลาครับตา 1000%
ครับ ลงใกล้ๆได้หลายๆชัดเจนทุกสายตา
สราชวงศ์ครับ
นะกับขออนุญาตท่านขออนุญาตเด้อ ขอทีมงานสราชวงศ์จง โชคดี
3 2 1ไป ไปลูกไป
ดันไปดันไปดันไป
ถือพักนิดนึงนะครับ
ไปได้ครับ
ถือพักนิดนึง บอกว่าตั้งลำรูปร่างแบบไหนนะครับแต่ก็ไม่ดีครับ
ที่นี่เลยครับ สราชวงศ์
ล่างฟ้า ล่างงาม
ออกไปยังบ่เยี่ยมบ่เปิดเพราะกำลังได้45คะแนนนะ การวางหางเริ่ม
รอเวลาครับสราชวงศ์ครับ